เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนะคะว่าเจ้าแหลมเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นชกเพื่อป้องกันแชมป์ได้นะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเขาติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วก็ทีนี้คนที่เป็นผู้จัดการค่ายเนี่ยก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่นั่นคือ fake news เขาไม่ได้ติดเชื้อโควิด
อืม อืม
ล่าสุดค่ะเสี่ยฮุยสุรชาติพิสิฐวุฒินันท์ผู้จัดการของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเจ้าแหลมพลาดการขึ้นชกชิงแชมป์โลกเนื่องจากเขาป่วยเป็นกรวยไตอักเสบค่ะ ความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นยอดนักชกชาวไทยที่ถูกสื่อดังตีข่าวว่าเจ้าตัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่เสี่ยฮุยสุรชาติพิสิฐวุฒินันท์ซึ่งเป็นผู้จัดการของเจ้าตัวเนี่ยนะคะจะออกมาปฏิเสธแล้วบอกว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็น fake news ต่อมาก็ยืนยันว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษเนี่ยยังคงมีโปรแกรมขึ้นชกตามกำหนดการเดิมแต่ว่าต่อมาค่ะดาโซนซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการชกคู่ชิงแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ก็ออกมาบอกอย่างชัดเจนนะคะว่ารุ่นซูเปอร์ฟลายเวทระหว่างศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกชาวไทยสองสมัย ที่จะต้องชกคู่กับคาร์ลอส คูเอดรัสนักชกเม็กซิกันยืนยันแล้วว่ามีการเปลี่ยนคู่นะคะโดยถอดศรีสะเกษออกแล้วใส่ชื่อของเจสซี่โรดิเกสมวยสร้างขึ้นมาแทนที่
ครับ
ล่าสุดค่ะเสี่ยฮุยออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวเพราะว่าสื่อก็ไปตามกันต่อว่าอ้าวไม่ได้ป่วยเป็นโควิดแล้วป่วยเป็นอะไรบอกแค่ว่ามีอาการป่วยเสี่ยฮุยออกมาบอกแล้วค่ะว่าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนั้นขอถอนตัวการขึ้นชกคู่กับคูเอดรัสเนื่องจากว่ามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาล
อืม
ผลตรวจออกมาแล้วค่ะปรากฏว่าศรีสะเกษป่วยเป็นไตอักเสบแต่ว่าอาการเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ยาลดน้ำหนักนะคะเนื่องจากว่าทีมงานใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาและการโภชนาการที่ดีในการดูแลนักมวยซึ่งตอนนี้เจ้าแหลมได้พักฟื้นอยู่ที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกำหนดการเดินทางกลับไทยเบื้องต้นจะยังคงกลับไทยวันที่แปดกุมภาพันธ์เหมือนเดิมค่ะ
ครับตอนแรกก็อาจจะด้วยข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน
ใช
จากทางการแพทย์หรือเปล่า
่ ก็ลือกันไปค่ะ
เออแต่ว่าก็เป็นที่ชัดเจนว่า fake news ก็คือไม่ใช่โควิด สิบเก้า นะ
ที่ติดโควิดเป็นไตอักเสบใช่
เอาแต่ป่วยจริง ครับป่วยจริงไม่สามารถขึ้นชกได้นะครับ
ค่ะ